โอ้เป็นหยังล่ะเป็นหยัง เด็กน้อยตายไปแล้ว เขาเป็นหยังเขาเป็นหยัง บ่ลูก เขาคือมายิงให้ค่ะ น้อยตาย มึงหนูแล่นหนีตายไป ตายตายตาย
แล้วทีนี้มันเนี่ยหนูเห็นเห็นกองช่างเขากินข้าวหนูก็เรียกน้องเขาอยู่แล้วหนูไม่รู้ว่าเขายิงยิงสองคนนั้นก่อนลูกชายกับกับนายแอดแต่หนูไม่เห็นตอนนั้นหนูเห็นได้ยินเสียงประทัดแล้วหนูก็ก็เห็นแค่ในเต๋ากับในในเปิ้ล
อ่ะ ครับ ครับ
มันนอนแบบนี้น่ะแล้วหนูก็รู้ว่าปืนเพราะว่ามันมันจับปืนยัดใส่แล้วตรงนี้มันก็จับออกมาแล้วมันก็เอาลูกปืนมาใส่อยู่แล้วแล้วมันก็เล็งใส่หนูหนูเลยเลยหนูก็เลยบอกว่าหนูบอกครูเขาเรียกเรียกครูไปเลยแล้วทีนี้ครูอีคนที่ตายน่ะ
ครับ ครับ
เขาเอาเด็กน้อยไว้อยู่หนูก็ไม่คิดว่าเขาจะเอามันไปฆ่าเด็กไงเพราะว่าล็อกประตูแล้วมันเอาปืนยิงแล้วมันก็ถีบกระจกแตกแล้วมันก็เข้าไปจากนั้นหนูก็ข้ามกำแพงกับครูเพลินแล้วก็ ครูปุ้ยข้ามไปวิ่งไปบอกคนแล้วก็หนูก็วิ่งไปแล้วก็บอกว่ามันเนี่ยแหละมันก็อยู่ในศูนย์เด็กตั้งนานสรุปแล้วมันมันเอามีดฟันหัวเด็กหมดเลย
เอามีดฟันหัวเด็กด้วย
ใช่หนูไม่รู้เพราะว่าหนูหนูยังไม่เข้าไป
ไอ้ปืนปืนปืนที่ใช้เป็นปืนสั้นหรือปืนยาวครับ
เออหนูจำได้มันเป็นสั้นมันเป็นสั้นมันไม่ใช่ยาวใช่มันจะเป็นสั้นหนูรู้เลยมันเป็นสั้นแล้วมันทำแบบนี้หนูเห็นกับตา
เป็นปืนสั้นใช่ไหมครับ ครับแล้ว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 พออาจารย์เห็นว่าอาจารย์วิ่งหนีไปตรงไหนฮะไม่รุมฮะไม่รุม
หนูเห็นกับตา หนูหนูก็หนูเข้าศูนย์เด็กนะหนูก็บอกหนูก็บอกเพื่อนเลยหนูบอกเพื่อนว่า
ไม่รุมไม่รุมฮะออกไปออกไปฮะไม่รุมไม่รุมฮะ ครับ
มาแล้วมาแล้วมันมันแบบนี้ไม่ได้แล้วมันมันเอาปืนมายิงคนหนูก็บอกแบบนี้
ครับ
หนูก็บอกครูเขาก็สามคนวิ่งหนูก็ข้ามไปเลยกำแพงแล้วหนูก็ไปเจอเลขาไปเจอเลขาแล้วครูที่อยู่นั่นหนูไม่รู้เพราะคิดว่ามันไม่เข้าไปฆ่าไงคะเขาคิดว่ามันจะออกมาแต่มันรอมันรอแล้วมันกลับมาอีกมัน
ครับ ครับ
มันเอามีดที่มันพกมาด้วยมันฟัน
เอามีดมาด้วย ฟันฟันเด็กฟันเด็ก
ฟัน ฟันเด็ก
ฟันเด็กที่เสียชีวิตแล้วอ่ะใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ฟันหัวแฟนหนูว่านะเดี๋ยวหนูไม่ได้เข้าไปตอนนี้หนูไม่เข้าไปแล้วทีนี้ฟันคุณครูที่ท้องกำลังจะคลอดเดือนหน้าฟันเขาแล้วก็ครูอีที่เป็นลูกน้องหนูเนี่ยอยู่
ครับ มี ครับ
ห้องนั้น
ครับครับ
เสียเลยหนูตอนนี้หนูหนูหนูรู้แค่นี้
โอเคใจเย็นๆครับเนาะโอเคอ่ะหายใจลึกๆก่อนหายใจลึกๆโอเคโอเคครับเนาะขอบคุณมากครับครับ
ใช่ค่ะ